สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะมาปลูกผักดูมะละกอไปก่อนค่ะนี่ดูมะละกอ ดูมะละกอสุกนี่เห็นไหมมะละกอสุกสวนครัว ปิดได้ไปย่ายนี่ บ่ปิดบ่นี่ บ่ปิดไปบ่มก่อนบ่ ปิดไปบ่มไว้ก่อนปิดแล้วเฮาปาดก้นไหม โลละหลายบาทที่เดี๋ยวนี้บ่มีบักฮุงก็มาเก็บไปขาย
วันน้ำมันไหนน้อย
ฮะ
น้ำมันไหน40 บาท
เออ นี่ก็สุกนี่ นี่ก็สุกเออนั่งมันอยู่น่ะย่ำขายตลาด แต่หน่วยงามๆเลย มีแต่หน่วยงามๆหน่วยงามๆปลูกอยู่ปลูกกินกับบ่อึดอยู่อึดกินเด้อค่ะเด้อ ปลูกอยู่ปลูกกินกับบ่อึดกินนี่ ยายเพิ่นสิแปะผัก แปะผักแปะผักกาด หดเปียกๆแปะผักคะน้าบ่ คะน้าก็เจ้ากางามงาม เขามีนี่แหม แล้วกาไว้ใส่งานแล้วว่ะ กาไว้ใส่งาน เดี๋ยวรดน้ำก่อนรดน้ำให้เปียกๆก่อนเราค่อยถอนนะคะได้ รดน้ำเปียกๆแล้วเราค่อยถอนออก
ผักอีตู
หื เบี้ยผักอีตู้บ่นั่น งามเกิดก็เกิดหลายค่ะ มันเปียกๆมันจังสิถอนง่าย เดี๋ยวเราจังไปกาไปแปะ ถอนเบี้ยผักเลยค่ะนี่ถอนเบี้ยผักกวางตุ้ง ผักกระจ้อนผักกวางตุ้งว่าเพิ่นว่าผักกระจ้อนผักกวางตุ้ง ถอนผักกวางตุ้งไปปลูกเอาอีน่า ซุ่ม ผู้หนึ่งหดอยู่ทางพุ่นผู้นี้สิปลูกทาเด้อจ้าเด้อผู้นี้สิปลูกทา ปลูกรอ บ่ได้ปลูกผักโดนแล้ว ปลูกข้าวเดียวก็งามแล้วปุ๋ยใส่ มือนิ่งๆ มาปลูกผักเด้อจ้าเด้อปลูกผักเด้อ ปลูกแบบดำนาเลย หัวซักหัวขวมเลย
ปลูกก็ปลูกที่ที่
ฮะ ปลูกที่ที่เอ้าปลูกที่ที่มันสิต้นใหญ่บ่ ที่ที่ มาปลูกที่ที่พะนะ ปลูกที่ที่ปลูกที่ที่ ปลูกที่ที่ ช่วยกันปลูกผักเด้อค่ะเด้อช่วยกันปลูกผักมาซอยปลูกผักแน่นี่มา มาช่วยกันปลูกผักหน่อยเร็ว ฝากติดตามแม่ปิ๋มหน่อยเด้อ ไม่ได้ไลฟ์สดหลายวันแล้ว ไม่ได้ไลฟ์สด2 วันแล้ว ลูกไปไหน ปนอยมีขากล่องบ่
มีจ้ะ
โอ้ยไปเอามากันไปยัง นี่สิเปิดไลฟ์สดเนี่ย
ได้ อ่ะ
เดี๋ยว
สต๊อปไว้ก่อนดิ